วันนี้นะคะมาสวนป้าสานะคะ วันนี้นี่โอ้โหมดมาพอดีเลย กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบไร้สารพิษ100%อิจฉาหนุ่มไหมวันนี้นะคะ เกษตรกรอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีด้วยปุ๋ย เอสแมทริกนะคะ วันนี้นะคะ นี่ไม่อยากจะอวดเลยนะเนี่ยมดอะ
มะละกอ
มะละกอสุก
ธรรมชาติ
อร่อยมากค่ะ
ชื่นใจ อร่อยมาก
หวานหวาน
<laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมดจะพาพี่ดาวนะคะ ลุงศรีนะคะ แล้วก็ป้าสานะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงมั่งเอ่ยวันนี้นะคะ
ข้าวเหนียวมาใส่ด้วยดาว
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดาวค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สวนป้าสาบ้านป้าสาเลยนะคะ ป้าสาคะ เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมาเราใช้ S Matrix
รู้สึกว่าพืชผักจะเขียวผิดปกติ งาม มีแบบว่าเขียว น่ากินสีสันน่ากินเงี้ย
นี่เลยใช่ไหมคะผักบุ้งนี่
ค่ะ
โอ้ เมื่อก่อนป้าสาก็เป็นเกษตรที่ไร้สารอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ดาว
ใช่ค่ะ ใช้เป็นพวกปุ๋ยคอกหรือว่า ขี้วัวขี้ควายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะแล้วทำไมตอนนี้ป้าสาถึงลองมาใช้ เอสแมทริก ดูคะด้วยความ
ก็มันแบบว่า เรามาทำเองก็เคยเกษตรกศนก็เคยไป อบรมมาก็ไปดูการปฏิบัติของเขาแล้วมันทำหลายขั้นตอนบางทีเราก็ ไม่สะดวกกับการที่ทำมันหลายขั้นตอนเราก็ไม่ไงล่ะกลัวมันไม่ได้ผลทำบางครั้งก็จะอาจจะทำไม่ถูก มันก็พอดีเอสเมทิกตัวนี้เข้ามาแนะนำ ไอ้บริษัท อะไรนะสีไทยสมุทรซุปเปอร์แวร์
สีไทยซูเปอร์แวร์ค่ะ
ก็มาแนะนำป้า ป้าก็ เอามาใช้ดูรู้สึกว่าดี ดีมาก ขอให้ทุกคนถ้าได้ตัวนี้ไปแล้วลองใช้แล้วก็ได้ผลดีมาก ต่อไปในอนาคต อาเซียนจะเข้ามานี้นะคะ ประเทศทุกประเทศที่1 ใน 10 ประเทศไทยเราก็ต้องแข่งขันกับเขา ถ้าเรามี สารตกค้าง ประเทศไทยเราก็ขายไม่ออก ก็จะขอนำ ผลิตภัณฑ์ของเอสเมทิกตัวนี้ใช้จะได้ผลดีมาก กินปลอดภัย ปลอดสารจากตัวเรา
ค่ะ
เลยนะคะ
ตอนนี้ป้าสาใช้อยู่สองตัวใช่ไหมคะสูตรหนึ่ง
ตอนนี้ก็ป้ายังตังน้อยอยู่
<laughs> ตั้งน้อยแต่แบบว่าเราก็ใช้ได้ผลผลิตเนาะ
ก็ใช้ตัวสูตรหนึ่งก่อน
กับสูตร
สูตรฆ่าแมลงสูตร
สูตรสี่นะคะ แล้วแมลงลดลงไหมคะ
ลดลงค่ะหนอนยังตายเลย
อืม หนอนยังตายเลยเหรอคะหนอนไม่เข้ามา
ค่ะ
กวน พืชผลิตผลโอ้โหพี่ดาว
นี่นะคะ
ของจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ของจริงใช้แล้วนะคะ
ใช้ ใช้แล้วนะคะโดยต้องแบบว่าต้องขอบคุณลุงศรีด้วยเนาะลุงศรีที่ได้มาแนะนำ
แนะนำ
ป้าสานะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะแต่เหมือนพี่ดาวเมื่อกี้ป้าสาบอกว่าประเทศไทยเราก็ในอาเซียนแล้วเนาะอีกไม่กี่ปีเห็นไหมคะเกษตรกร ที่อยู่แบบ ที่นี่บ้านอะไรนะคะพี่ดาว
บ้านบุญนาคค่ะ
บ้านบุญนาคพัฒนาหนึ่ง
บ้านบุญนาคค่อนข้างไกลแต่เกษตรกรแนวคิดกว้างไกลมาก
บ้านบุนาคหมู่ 1
อ
ตำบลบุนาคพัฒนา
ืม
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ค่ะ
เกษตรกรเดี๋ยวนี้เราต้องหัดพัฒนาของเรามัวไปล้าหลังเราก็ไม่ทันเขา
ค่ะ ขอบคุณป้าสามากนะคะ
<laughs>
ที่ช่วยกัน
ค่ะ
รณรงค์ใช้ปุ๋ยปลอดสารพิษกันนะคะ
ค่ะ
ใช้ S Matrix สูตรนี่แค่สูตรหนึ่งกับสูตรสี่นะคะ คือปุ๋ยสูตรหนึ่งแล้วก็
ป้องกันแมลง
ป้องกันแมลงสูตรสี่ค่ะ
สูตรสี่โอเคค่ะโอเคนะค
ค่
แต่
ะ
ะ
แต่จะให้ได้ถ้าจะให้ได้ดีก็ต้องสูตรสองกับสูตรสามตามมา
ขอบคุณนะคะ โอ้เกษตรกรแบบไร้สารจริงๆไงนะคะ
<laughs>
ขอขอบคุณนะคะพี่ดาวนะคะฉัตรดาวสุรินทร์นะคะลุงศรีนะคะป้าสาแล้วก็คุณลุงบุญด้วยคุณน้าบุญด้วยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ S Nature นะคะ by สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะคราวหน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ